ปลาหมูเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายค่ะอ่าเป็นปลาเนื้ออ่อนสามารถบริโภคได้ทุกครัวเรือนที่เขาต้มให้กินค่ะแล้วก็หมกให้กิน แล้วนี้ไม่เคยกินไม่คิดว่าจะกินด้วยซ้ำแล้วบอกว่าชิมดูหน่อยเนี้ยค่ะชิมดูก่อน พอชิมลองชิมจริงๆมันเนื้อหวานค่ะอร่อยอร่อยมากค่ะแล้วทีนี้แต่ก็เลยอาจุดประกายก็คือแต่อยากอนุรักษ์ปลาพื้นบ้านอยู่แล้วค่ะแต่ก็เลยเอามาเลี้ยง
มาแล้วครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็จะพาพี่น้องหัวใจเกษตรเรามาดูวิธีการเลี้ยงปลาหมูนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปลาที่พี่น้องหัวใจเกษตรเราให้ความสนใจนะครับ ส่วนการเลี้ยงไงมารับชมกับน้องต่ายได้เลยครับ ไปดูกันเลย
ค่ะสวัสดีค่ะน้องต่ายค่ะจินตลารักภักดีค่ะพิกัดอยู่ที่บ้านปะขางค่ะตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ที่มาที่ไปในการเลี้ยงปลาหมูน้องต่ายมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
คือที่มาที่ไปนะคะ <laughs> ในการเลี้ยงปลาหมูก็คือแต่ได้ไปเที่ยวหาเพื่อนค่ะแล้วทีนี้ไม่เคยกินเลยแล้วทีนี้เขาต้มให้กินค่ะแล้วก็หมกให้กิน แล้วนี้ไม่เคยกินไม่คิดว่าจะกินด้วยซ้ำแล้วบอกว่าชิมดูหน่อยเงี้ยค่ะชิมดูก่อน พอชิมลองชิมจริงๆมันเนื้อหวานค่ะอร่อยอร่อยมากค่ะแล้วทีนี้แต่ก็เลยอาจุดประกายก็คือแต่อยากอนุรักษ์ปลาพื้นบ้านอยู่แล้วค่ะแต่ก็เลยเอามาเลี้ยงให้เพื่อนให้พ่อเขาดักให้แล้วทีนี้แต่ก็เลยเอาหนึ่งเอามาลงบ่อดินก่อนลงบ่อดินแล้วก็ศึกษาด้วยว่าธรรมชาติปลาหมูอยู่ยังไงเนี่ยค่ะเอามาลงบ่อดินด้วยแล้วทีนี้พอผ่านไปสักสองเดือน แต่ก็เลยไปลองดักดูปลาหมูมีลูกตัวเล็กแล้วค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยนำขึ้นมาเรื่อยๆนำมาเลี้ยงกระชังบกด้วยค่ะทีนี้
ที่มาที่ไปของพ่อแม่พันธุ์เนี่ยน้องต่ายได้มาจากไหนฮะ
ได้จากมาจากลำน้ำชีสารคามบ้านเรานะคะ
แล้ววิธีการเลี้ยงต้องเลี้ยงยังไงบ้างครับ
ตามธรรมชาติจริงๆแล้วปลาหมูจะอยู่ตามโขดหินแล้วก็อยู่ตามน้ำไหลค่ะซึ่งท้าทายกับไต่มากซึ่งทางนี้ไม่มีแม่น้ำเลยแต่เอาขึ้นมาเลี้ยงในน้ำนิ่งค่ะแล้วนี้แต่ก็เลยหาไอเดียก็คือเปิดน้ำจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วค่ะให้มันพุ่งลงบ่อเลยให้เป็นน้ำไหลได้จริงๆปลาหมูขยายพันธุ์ค่ะ
ปลาหมูนี้สามารถเลี้ยงได้ในบ่อดิน หรือว่าเลี้ยงได้ทุกบ่อครับ
สามารถเลี้ยงได้ทุกบ่อค่ะแต่ตอนนี้ทางฟาร์มแต่จะเลี้ยงบ่อดินกับเลี้ยงกระชังบกค่ะ
ถ้าพี่น้องหัวใจเกษตรเรามีบ่อซีเมนต์สามารถเลี้ยงได้
สามารถเลี้ยงได้ค่ะ
บ่อที่น้องต่ายใช้เลี้ยงนะครับ มีบ่อยังไงบ้างครับ
ค่ะคือตอนนี้แต่จะมีอยู่สามบ่อเลยนะคะก็คือเลี้ยงแบบบ่อดินแล้วก็กระชังบกแล้วก็บ่อซีเมนต์วิธีการเตรียม ในบ่อดินนะคะก็คือเราจะเตรียมน้ำโซลาร์เซลล์ลงค่ะให้ทำยังไงก็ได้ให้น้ำพุ่งลงบ่อค่ะ แล้วก็วิธีการเตรียมบ่อกระชังบกนะคะก็คือแล้วก็ถ้าเป็นน้ำประปาแล้วก็พักไว้สามถึงเจ็ดวันค่ะถ้าเป็นประปาภูมิภาคหรือน้ำบาดาลก็พักไว้เจ็ดถึงสิบสี่วันค่ะ
แล้วจำนวนปลาหมูต่อบ่อนี้เราจะใส่ยังไงครับพ่อแม่พันธุ์
ค่ะถ้าเป็น ลูกพันธุ์นะคะ ลูกพันธุ์ไซส์ประมาณสองนิ้ว เราจะลงเม็ดละร้อยตัวค่ะ ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์เราจะลงเม็ดละห้าคู่ค่ะ
ราคาพ่อแม่พันธุ์ปลาหมูนี่เขาขายกันยังไงฮะ
ถ้าจากทางฟาร์มนะคะ จะเป็นตัวละยี่สิบห้าบาทค่ะ ลักษณะตัวผู้กับตัวเมียถ้าถ้าดูด้วยสายตานะคะ เราจะสังเกตได้เลยว่า แล้วถ้าดูตามแผงหลังนะคะ ถ้าเป็นตัวผู้มันจะเรียวไปเลยค่ะเรียวยาวไปเลย
ยาวๆ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นสังเกตตามลักษณะท้องอ่าตัวเมียจะมีท้องโยกออกมาเหมือนผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นตัวผู้อ่ะจะคือเรียวเรียบไปเลยค่ะ
สังเกตที่ท้องจะง่ายกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วอาหารของปลาหมูกินอะไรฮะ
ถ้าตามบ่อดินนะคะ บ่อดินอ่ะแต่จะเอาปุ๋ยคอกไปลงข้างบ่อ ให้มันเกิดไรแดง ให้มันเกิดตะไคร่น้ำ ซึ่งให้ปลาหมูกิน เสริมด้วยหอยเชอรี่ต้มให้เขากินนะคะ ถ้าเป็นในกระชัง แต่จะให้อาหารเม็ดจมค่ะ หรือว่าอาหารอะไรก็ได้ที่เม็ดจม เขาจะกินนะคะ แล้วก็เสริมด้วยหอยเชอรี่ทุบค่ะ
ปลาหมูนี่จะกินอาหารต่างกับปลาทั่วไปเนาะปลาทั่วไปจะกินเม็ดลอยแต่ว่าปลาหมูจะกินอาหารเป็นเม็ดจม
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับน้องต่ายมีเทคนิคเคล็ดลับยังไงที่เลี้ยงให้ปลาหมูโตไวฮะ
อ่าของแต่นี้จะเปิดน้ำให้เขาเล่นบ่อยๆเลยค่ะ วันละครั้งหรือถ้าไม่มีเวลาก็วันเว้นวัน ปลาหมูจะโตเร็ว แล้วก็ให้อาหารแบบสม่ำเสมอค่ะ
เราใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงกี่เดือนฮะ
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นไซส์ไซส์เล็กเนาะเอาเอาสำหรับจับจับกินเลยนะคะ จับกินและจับขายจะใช้เวลา ถ้าเป็นบ่อดินจะใช้เวลา สี่ถึงห้า เดือนค่ะ ถ้าเป็นกระชังบกนี่ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนค่ะ ไซส์อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นิ้ว
การขยายพันธุ์ของปลาหมูนี่ให้ลูกดกเหมือนปลาทั่วไปหรือเปล่า
ค่ะ อ้าวน่าจะดกนะคะ เพราะว่าแต่เอาลงบ่อดินไม่เยอะแล้วทีนี้ลูกลูกมันเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ในกระชังในกระชังบกนี่แต่ยังไม่เห็น แต่ในบ่อดินเยอะ
สามารถขยายพันธุ์ได้ตลอดปีหรือว่าเป็นเฉพาะช่วงฤดูฝน
อ่าถ้าเป็นจะเป็นเอ่อถ้าตามธรรมชาติจะเป็นฤดูฝนค่ะ แต่ถ้าเป็นถ้าเราเปิดน้ำให้เขาเล่นหนูว่าจะทั้งปีนะคะ เพราะว่าหนูเอามาเลี้ยงอ่ะนอกฤดูฝนแล้วค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นการใช้ประสบการณ์
ค่ะ
ในการเลี้ยงเนาะและปัญหาอุปสรรคในการเลี้ยง
อ่ะ
ปลาหมูมีอะไรบ้างครับ
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นบ่อดินจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ถ้าเป็นกระชังบกอ่ะเขาจะวิ่งชนขอบบ่อ เวลาที่เวลาที่เขามาอยู่ใหม่อย่างเงี้ยค่ะ กับเวลาที่ออกมาหากินหาอาหาร ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะเขาจะวิ่งชนขอบบ่อหรือท่อที่ท่อ พี วี ซี ที่เราวางไว้หรือว่าโขดโขดหินที่เราวางไว้อะค่ะ จะทำให้ปลาหมูบาดเจ็บกับกับตายแค่นั้นค่ะ มีแค่นี้ค่ะปลาหมูหมูเลี้ยงง่ายค่ะ วิธีการแก้ไขเวลาที่ปลาหมูวิ่งชนนะคะ แต่จะทำแบบพืชน้ำคอกไว้อะค่ะ หรือมุมใดมุมหนึ่งทำเป็นคอกไว้ในในบ่อนะคะ เวลาให้เขาวิ่งมาหลบค่ะ เขาจะได้ไม่วิ่งชนเวลาที่คนเข้าไปใกล้หรือว่าเขาออกมาหาอาหารเนี่ยค่ะ
ที่เห็นเป็นท่อๆอยู่ในบ่อนี่คือ
ค่ะเป็นที่หลบของปลาหมูค่ะ มันจะเข้าไปอยู่ในท่อเลยค่ะ
เคล็ดลับก็คือต้องมีท่อใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ต้องใส่ท่อให้เขานะครับในการเลี้ยงปลาหมูนะครับช่องทางการตลาด
ตอนนี้แต่จะขายถ้าเป็นปลาเนื้อนะคะ แต่จะขายตามชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะ ปกติเขาขายถุงละห้าสิบแต่จะขายแบ่งขายถุงละยี่สิบสามสิบก็คือกินอิ่มค่ะ
ถุงละยี่สิบนี้ขีดหนึ่งหรือว่าเป็นตัวนับตัวได้ไหมฮะ
อ่า เอาก็คือหยิบไปเลยค่ะ ประมาณ อ่าประมาณสิบห้าตัวได้
สิบห้าตัวถุงละยี่สิบบาท
ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาพ่อแม่พันธุ์ตัวเท่าไหร่ครับปลาหมู
อ่าถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์จะยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าบาทตัวผู้ก็ยี่สิบห้าตัวเมียก็ยี่สิบห้าก็ถือว่าเป็นคู่ละห้าสิบบาทเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ช่องทางถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์แต่จะขายแบบออนไลน์โพสต์หน้า Facebook ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะขายทางเพจด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขายตามกลุ่มที่ลูกค้ากลุ่มเกษตรทั่วไปค่ะ
แล้วการขนส่งให้กับลูกค้าเรามีเคล็ดลับเทคนิคยังไงในการส่งปลาไม่ให้ตาย
ค่ะถ้าเป็นของต่ายนะคะต่ายจะอัดเหมือนหูปลาแล้วค่ะก็คือจะหยุดอ่าน้ำต้มใบหูกวางลงด้วยเพราะว่าจะลดการเครียดของปลาเวลาเดินทางค่ะถุงนึงถ้าเป็นปลาหมูแต่ใช้บรรจุแค่ห้าสิบตัวค่ะ
ห้าสิบรายได้เป็นไงบ้างครับรายได้ในการเลี้ยงปลาหมู
อ่า ค่ะสำหรับรายได้ในการเลี้ยงปลาหมูนะคะถ้าขายเป็นกิโลก็คือตอนนี้ตกอยู่ที่กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
น้องต่ายครับฝากแนวคิดให้พี่น้องหัวใจเกษตรเราที่สนใจในการเลี้ยงปลาหมูนะครับ
ค่ะปลาหมูเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายค่ะอ่าเป็นปลาเนื้ออ่อนสามารถบริโภคได้ทุกครัวเรือนอย่างเนี้ยค่ะถ้าสนใจจริงๆก็คือเข้ามาศึกษากับต่ายได้ค่ะก็คือพิกัดอยู่ที่บ้านปะข่างตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามค่ะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันได้ค่ะ
ครับยินดีให้ คำปรึกษาครบวงจร
ค่ะ ค่ะ
ในการเลี้ยงปลาทุกชนิดเลยเนาะเพราะว่าเห็นแล้วว่าน้องต่ายเลี้ยงเนี่ยมีทุกปลาทุกสัตว์น้ำทั่วไป
ค่ะ ค่ะจะเป็นจะเป็นปลาพื้นบ้านเป็นหลักค่ะ
น้องต่ายครับช่องทางการติดต่อฝากให้พี่น้องหัวใจเกษตรเราติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ค่ะช่องทางการติดต่อของต่ายนะคะก็คือถ้าเป็น Facebook นะคะจะเป็นจินตลากันธิกาฟาร์มค่ะเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า สี่ค่ะ
ต้องโทรมาล่วงหน้าก่อน
ค่ะ
เนาะถ้าใครสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมนะครับเพราะว่า น้องต่ายเป็นแม่ลูกอ่อนเนาะ
ค่ะ
<laughs> ก็คือเลี้ยงลูกไปด้วยเลี้ยงปลาไปด้วย ครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องขอบคุณน้องต่ายนะครับที่มาให้ความรู้กับพี่น้องหัวใจเกษตรเรานะครับสำหรับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุและน้องต่ายก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ